จุดเสี่ยงที่เป็นห้าแยกเพราะผมประสบปัญหาด้วยตัวเองผมขับรถมาจากบ้านผมโค้งตรงนั้นมันจะเป็นโค้งมองอีกฝั่งหนึ่งไม่ค่อยชัดนะครับเพราะว่าเป็นเป็นกำแพงวัดก็เห็นน้องคนหนึ่งขี่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยตรงดิ่งมาทางผมเลยเขาชนหน้ารถผมเนี่ยจังๆเลยนะฮะจุดประกายว่าห้าแยกตรงนี้เราต้องแก้ไขครับ
การสัญจรไปมามันใช้เครื่องจักรเครื่องยนต์การเกษตรหรือรถยนต์มอเตอร์ไซค์ ไปทำไร่ทำนากลับมาก็ไม่ไม่ไม่ระวัง ก็เลยเกิดอุบัติเหตุในส่วนนี้นะครับ
ที่ไปอบรมที่จังหวัดยโสธรนะครับรู้สึกว่าได้ความรู้มาเยอะนะฮะมาปฏิบัติจริงก็มันก็แตกต่างเพราะว่าตามอิริยาบถของแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะครับแต่ที่เหมือนกันก็คือการใช้รถใช้ถนน
ทางทีมพี่เลี้ยงเองนะคะก็จะมาหนุนเสริมการให้ให้ความรู้หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเรื่องของถนนนะคะว่าในเรื่องของการแก้ไขปัญหาจุดเสี่ยงโดยชุมชนเองเราจะไม่ให้เขาทำโดยลำพัง
คือมันจะต้องมีทุกภาคส่วนเข้ามา มันถึงจะสามารถที่จะทำงานขับเคลื่อนไปได้ ดึงผู้นำชุมชนมาได้ ดึงประชาชนมาได้ ชุมชนชาวบ้าน หรือว่าผู้นำในท้องที่เนี่ยเขารู้ปัญหาในชุมชนอยู่แล้วนะคะ การมีส่วนร่วมของชุมชนเนี่ยมันจะเกิดความยั่งยืนมากขึ้น เพราะเขาเห็นความสำคัญในการแก้ไขปัญหา ทุกภาคส่วนได้มาแล้วเขาจะเกิดความภูมิใจค่ะ เกิดการรักษาและก็หวงแหน เพราะรู้สึกว่าตัวเองเป็นเจ้าของ ตัวเองเป็นคนทำ
วันนี้ลงมาพื้นที่เราเห็นการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนนะคะทั้งสองหมู่บ้านเขาให้ความสำคัญในเรื่องของการลงมาร่วมระดมความคิดเห็นในเรื่องแก้ไขปัญหาจุดเสี่ยงซึ่งเป็นการเริ่มต้นที่ดีที่จะเป็นการเตรียมความพร้อมที่ชุมชนจะเข้ามาแก้ไขปัญหาของตัวเขาเองนะคะวันนี้ก็เห็นการบูรณาการจากทุกภาคส่วนในพื้นที่นะคะ
ประชาชนที่มาร่วมในเวทีประชาคมวันนี้นะครับ เกือบทุกกลุ่มอายุก็ว่าได้ครับทั้งวัยทำงานนะครับวัยผู้สูงอายุที่อยู่ประจำบ้านก็มีนะครับหรือว่าวัยที่เป็นวัยรุ่นก็ยังพอมีเหมือนกันนะครับที่มาร่วมประชาคมในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้ จากการประชาคมเราก็จะได้มุมมองหลากหลายนะครับแนวคิดที่หลากหลายในการแก้ปัญหา
ก็ดีครับก็ได้ได้ทราบสิ่งที่เราไม่ไม่เคยรู้เราก็มาใช้เนี่ยก็เออทำให้เราทราบว่าตรงไหนเป็นจุดเสี่ยงตรงไหนที่เป็นอันตรายตรงไหนที่เราจะทำให้เราใจเย็นขึ้นอยากเห็น พ่อพี่น้องชาวบ้านของเราเนี่ยนะครับเขตของเราตำบลของเรานี่มีความเข้าใจนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องกฎจราจรความรู้การใช้ถนน
เราก็ถือว่าเป็นภารกิจหนึ่งนะคะในการที่จะร่วมกันแก้ไขปัญหาสุขภาพของประชาชนนะคะ ซึ่งปัญหาสุขภาพหนึ่งนะคะที่เป็นปัญหาการตายของประเทศนะคะก็คือเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุทางจราจร เป็นการแก้ไขที่ต้นเหตุเลยนะคะก็คือเรื่องของการแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุจราจรนะคะ ดังนั้นเราก็เชื่อมั่นว่าจะมีการแก้ไขจุดเสี่ยงบนท้องถนนได้ก็จะลดปัญหาการตายจากอุบัติเหตุนะคะรวมทั้งการบาดเจ็บจากอุบัติเหตุด้วยนะคะ
ขอขอบคุณนะครับทางสสสนะครับแล้วก็มูลนิธินะครับที่ ทำให้เกิดโครงการดีๆนี้เกิดขึ้นนะครับสำหรับ ตำบลหนองคูขาดของเรา
ครั้งแรกเลยนะฮะที่ที่มีตรงนี้แล้วก็ที่จะเห็นถนนเนี่ยเป็นรูปธรรมชุมชนได้ภูมิทัศน์ที่สวยงามเป็นจุดเสี่ยงที่ควรจะได้รับการแก้ไขในเบื้องต้น
เป้าหมายของโครงการเราให้ความสำคัญกับการขยายชุดความรู้การแก้ไขจุดเสี่ยงทางถนนไปสู่กระบวนการการแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนในพื้นที่เพื่อการลดเจ็บลดตายจากการเกิดอุบัติเหตุทางถนนในพื้นที่บริเวณจุดเสี่ยงจากเป้าหมายของโครงการครั้งนี้แนวคิดแนวการทำงานของโครงการเราจึงให้ความสำคัญว่าหนึ่งก็คือต้องพัฒนาให้เกิดทีมผู้นำการเปลี่ยนแปลงที่มีความรู้ความเข้าใจในประเด็นปัญหาและมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของเครื่องมือที่จะนำไปใช้สร้างการเปลี่ยนแปลงในการลดเจ็บลดตายในพื้นที่ส่วนที่สองที่เราให้ความสำคัญนั่นก็คือการมีพื้นที่รูปธรรมเพื่อสนับสนุนให้กับภาคีเครือข่ายที่สนใจให้ได้มาเห็นตัวอย่างจริงที่เกิดจากการทำงานของทีมผู้นำการเปลี่ยนแปลงและส่วนที่สามที่เราเชื่อมั่นว่าเป็นแนวคิดสำคัญนั่นก็คือการพัฒนาให้เกิดระบบการหนุนเสริมในรูปแบบของพี่เลี้ยงในการที่จะเข้ามามีบทบาทในการสนับสนุนติดตามหรือช่วยเหลือในบางกระบวนการของการขยายผลชุดความรู้การแก้ไขจุดเสี่ยงทางถนนในพื้นที่
เนื่องจากว่าอำเภอนาดูนของเราเนี่ยเป็นอำเภอที่เป็นเมืองท่องเที่ยว ก็ทำให้สถิติการเกิดอุบัติเหตุของอำเภอนาดูนของเราเนี่ยอยู่ในลำดับต้นๆของจังหวัดมหาสารคาม
สำหรับสี่แยกบ้านนาดูนนี่มันจะมีรถเยอะและจะเกิดอุบัติเหตุบ่อยไม่ว่าจะช่วงปีใหม่ช่วงเทศกาลเพราะอีกฝ่ายหนึ่ง จะมาแบบเร็วมากแล้วฝ่ายทางรองเนาะก็จะไปแบบเร็วเหมือนกันแล้วก็เกิดอุบัติเหตุตรงนั้น
จากที่ได้ไปรับความรู้ที่ยโสธรนะครับ กลับมาก็ได้นำเรียนท่านปลัดเทศบาลครับนำเรียนท่านนายกเทศมนตรีท่านก็ให้ความสำคัญในเรื่องชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนในชุมชนของเรานะครับ
กรณีที่เกิดอุบัติเหตุเกิดอะไรนะครับก็จะช่วยกันวิเคราะห์สาเหตุแนวทางการแก้ไขเพื่อนำเข้าศูนย์ของอำเภอเสร็จแล้วก็จะได้รวบรวมแล้วก็กำหนดเป็นแนวทางเสนอให้จังหวัดอันไหนที่แก้ได้ในระยะสั้นเราก็แก้ไขอันไหนที่เป็นปัญหาที่ต้องแก้ไขในระยะยาวเราก็รายงานให้จังหวัดเพื่อเพื่อพิจารณาได้เป็นอีกทางหนึ่งช่วยกันครับ
การแก้ไขจุดเสี่ยงในวันนี้นะครับเราก็รวบรวมข้อมูลนะครับว่าในอำเภอนาดูนของเราจุดเสี่ยงที่สำคัญที่สุดระดมความคิดเห็นนะครับว่าเราจะสามารถที่จะแก้ไขจุดเสี่ยงนี้ได้ตรงจุดไหนบ้างนะครับได้ร่วมคิดร่วมทำนะครับร่วมแก้ไขปัญหานะครับซึ่งน่าจะส่งผลกระทบทำให้ชุมชนนะครับรู้ถึงนะครับว่าเขาเป็นเจ้าของในการแก้ไขปัญหานะครับ
จุดนี้เป็นสี่แยกที่ ประชาชนสัญจรไปมาจาก สามตำบลนะครับ ต่างคนต่างวิ่งมาด้วยความเร็ว ภูมิทัศน์มันจะมองไม่เห็นนะครับ ก็เลยเลือกณจุดนี้นะครับ
ในการออกมาพัฒนาวันนี้ก็จะมีมีรถกระเช้า เอามาตัดแต่งกิ่งไม้ปรับปรุงภูมิทัศน์นะครับ มีเจ้าหน้าที่มาร่วมกันทำงานนะครับซึ่งวันนี้ก็ได้รับความร่วมมือในทุกภาคีเครือข่าย ในการที่จะแก้ไขปัญหา จุดเสี่ยงทางท้องถนนนะครับ
ถึงแม้ว่าโครงการนี้เราจะไม่ได้ทำทั้งอำเภอแต่ผมมีความคาดหวังและมีความเชื่อมั่นว่าจะนำส่วนนี้นะครับไปขยายผลในจุดอื่นๆของอำเภอนาดูน
ก็เตรียมความพร้อมที่จะขยายผลในตำบลต่อไปนะครับซึ่งเราก็เล็งไว้แล้วนะครับว่าจะต้องเป็นตำบลที่มีปัญหาเกี่ยวกับอุบัติเหตุนะครับที่สำคัญในเขตของอำเภอนาดูนต่อไปครับ
ทั้ง ห้า พื้นที่ที่ได้มีการนำไปใช้ เราก็พบว่าแต่ละพื้นที่นั้นมีความแตกต่างกัน มีความน่าสนใจในเรื่องของกระบวนการการทำงาน ในส่วนของจังหวัดมหาสารคาม เราเห็นกระบวนการการนำชุดความรู้ไปใช้ปฏิบัติการในพื้นที่ โดยจตุภาคี ซึ่งเป็นกลไกหลักในการขับเคลื่อนประกอบไปด้วย ภาคเอกชน ท้องถิ่น ภาคราชการ และนักวิชาการในพื้นที่มาช่วยกันทำดำเนินการในส่วนนี้
เราเป็นส่วนหนึ่งของต้นเหตุ ของอุบัติเหตุผมขายรถจักรยานยนต์เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะ ทำยังไง ที่เราจะมีส่วนลดอุบัติเหตุสิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องสร้าง ความคิดปลูกฝังความคิดตั้งแต่เด็ก ให้กับ เยาวชน เพื่อให้เขาเนี่ย รักเรื่องความปลอดภัยให้เขารู้สึกว่าความปลอดภัยเนี่ยมันสนุกสนานมันเป็นวันที่เขามีความสุข
ได้ขับไหมได้ขับไหม
ทุกคนวนไปไม่วนมาอีกรอบหนึ่ง อ่าชุดเก่าวนมา ชุดเก่าต่อแถวก่อนก็ได้ประมาณ
ตัวแน่นอนครับอันนี้พี่เข้าใจ สรีระคนเราไม่เหมือนกัน
ตรงนี้มันเป็นแยกที่มีหลายแยกนะครับเป็นเป็นโค้งด้วยเวลารัศมีโค้งมันจะมองไม่เห็นเพราะว่ามันจะมีส่วนของไอ้ บ้านนะครับกำแพงบ้าน หรือว่าต้นไม้ที่บดบังอยู่
ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้คนสัญจรไปมาบางครั้งอาจจะง่วงเพราะเดินทางไกล
ช่วงที่ผ่านมาเกิดอุบัติเหตุ สี่ครั้งที่ผมจำได้นะ
ก็จะเป็นการบังคับใช้กฎหมายติดป้ายเตือนแต่ปัญหามันยังเกิดขึ้นนะครับจึงได้เข้ามาร่วมทำงานกับภาคีเครือข่าย
เป็นการร่วมกันระดมความคิดเห็นช่วยกันว่าจุดนี้มันเสี่ยงเสี่ยงยังไงเราต้อง อาศัยหน่วยงานใดบ้างมามีส่วนร่วม
เรื่องของการนำชุดความรู้นี้มามาใช้นะคะผ่านการอบรมผู้นำการเปลี่ยนแปลงนะคะชุดความรู้นี้ มีประโยชน์ กับพื้นที่ในเรื่องของการนำข้อมูลจุดเสี่ยงในพื้นที่มาวิเคราะห์ พอวิเคราะห์เสร็จ ก็จะเห็นเรื่องของการเชื่อมภาคีเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหามันทำให้งานที่ทำมันไปกันแบบเป็นองคาพยพเป็นกระบวนนะคะ
ซึ่งที่ประชุมก็นำชุดความรู้ที่ที่เราประชุมกันมาต่อยอดการลงเป็นรูปธรรมคือใช้รถไถปรับเกรดดินข้างถนนให้ดูสวยงามไม่มีสิ่งกีดขวางนำยางรถยนต์มาทาสีขาวแดงให้เป็นจุดสังเกต สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้คือเราพอใจมากครับด้วยการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย ทำให้มีการต่อยอดเพื่อจะไปจุดอื่นๆได้
ดีใจแทนพี่น้องประชาชนชาวโนนเปือย ทุกองค์กรนะครับในตำบลโนนเปือยนั้นว่าจะเป็นผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นนั้นก็คุยกันตลอดแต่เรายังขาดผู้ที่จะ นำพา มาแก้ไขปัญหาในสิ่งนี้แต่ก่อนนี้ก็ทำแต่ไม่ชัดเจนเหมือนวันนี้เที่ยวนี้ครับเที่ยวนี้ชัดเจนมากครับจะดูแม่แบบตรงนี้ นำไปขยายในเขตท้องที่ของตำบลของเราครับ
สิ่งที่คาดหวังก็คือความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนนะครับความมีระเบียบวินัย ในการใช้กฎจราจรนะครับเคารพกฎจราจร
ผมอยากจะเห็นความร่วมมือแบบนี้ไปเรื่อยๆเพราะว่าบ้านเราจะได้พัฒนา
ดีใจนะคะที่ได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมการลดจุดเสี่ยงในความปลอดภัยบนถนนนะคะชื่นชมในสสสนะคะที่ให้ความสำคัญในพื้นที่ตำบลโนนเปือยของเราค่ะ
ในส่วนที่ก่อนๆเราไม่มีภาคีร่วมกัน เราก็จะเดินยังเดินไม่ได้อย่างเงี้ย ก็ได้แต่แค่ในพื้นที่ของเรา เออในพื้นที่นี้มีห้าหกจุด ที่จะแก้ปัญหาเพราะว่ามันก็เคยเกิดอุบัติเหตุและก็เสียชีวิตด้วย เราก็คงจะเอาบทเรียนจากจุดนี้จุดบรรณสแวงเนี่ยเพื่อจะไปเป็น บทเรียนที่จะ นำไปขยายผลในจุดที่เราได้ตั้งแผนไว้นะครับ
ในส่วนของจังหวัดยโสธรก็มีความน่าสนใจในกระบวนการขับเคลื่อนโดยใช้เครือข่ายของผู้นำในพื้นที่ร่วมกับโครงสร้างของสปท.ในพื้นที่ในการไปเชื่อมโยงภาคีเครือข่ายที่มีบทบาทสำคัญในการเข้ามาร่วมกันแก้ไขปัญหาจุดเสี่ยง ในส่วนของจังหวัดอุบลราชธานีก็มีความน่าสนใจในการนำกระบวนการภายใต้ชุดความรู้การแก้ไขจุดเสี่ยงทางถนนไปปฏิบัติการร่วมกันกับประชาชนในพื้นที่
จากการที่ได้ลงติดตามงานในพื้นที่ทั้งหมด ห้า พื้นที่ด้วยกันนะคะ มันก็จะเห็นความต่างเนาะว่าแต่ละพื้นที่มันมีมันมีความแตกต่างที่ มันเห็นชัดเจน การทำงานของ คณะทำงานที่แตกต่าง บริบทพื้นที่ที่มันแตกต่าง แล้วก็เห็นเรื่องของการเชื่อมภาคีเครือข่ายในแต่ละพื้นที่ที่แตกต่างกันค่ะ
ความคาดหวังหลังโครงการนี้สิ้นสุดลงที่อยากจะเห็น ทีมผู้นำการเปลี่ยนแปลงทั้ง ห้า พื้นที่เป็นผู้ถ่ายทอดชุดความรู้การแก้ไขจุดเสี่ยงทางถนนและบทเรียนที่เกิดขึ้นจากกระบวนการการทำงานไปสู่ภาคีที่ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยในชีวิตของประชาชนในอนาคตต่อไป